ก็สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็นี่ครับ จะมารีวิวผมถังป็อปคอร์นนะ PUSS IN BOOST นะครับผมก็ อันนี้ก็ได้มา สัก ประมาณเกือบจะ1อาทิตย์นะครับพอดีลืมครับผมลืมไปว่ามีตัวนี้ตัวหนึ่งที่ทำการรีวิวที่จริงแล้วเนี่ยก็ทำการรีวิวถ่ายคลิปไปแล้วแต่ว่า พอดีคลิปมันหายครับก็ ลืมไปแล้วว่ามันหายไปไหนก็เลยได้มาทำการถ่ายใหม่ทีหนึ่งครับก็ เดี๋ยวเรามา ดูไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงสำหรับถังป็อปคอร์น PUSS IN BOOST นะผมก็ตัวแมวเนี่ยผมก็ มีความน่ารักนะผมดูตาเนี่ยบ้องแบ้วจริงๆนะผมนี่ดูหน้าตาคือแบบ มันดูน่ารักนะครับแล้วก็จะลักษณะจะถือหมวกนะครับจะเป็นลักษณะหมวกเกือบๆจะครึ่งใบนะครับเนี่ยครับ จะเป็นสีส้มหมวกสีดำมีผ้าพันด้านหลังสีดำนะครับที่เปิด ป๊อปคอร์นจะอยู่ทางด้านหลังนะครับนี่ครับ ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่แต่ว่า มันจะมีป๊อปคอร์นไปถึงดวงหัวนะครับค่อนข้างที่จะกว้างนะครับผม เซตนี้ที่ผมสั่งมาเนี่ยมันจะมีอ๋อ แป๊บนึงนะผมมีแก้วน้ำมาให้ด้วยครับ นี่ มันจะมีแก้วน้ำให้ครับซึ่ง หลังๆมาเนี่ยทางเมเจอร์เนี่ยเราค่อนข้างที่จะเห็น ได้ยากนะครับที่ถังป๊อปคอร์นเนี่ยจะมีแก้วน้ำ มาเป็นเซตเดียวกันนะครับ ปกติช่วงหลังๆมาเนี่ยแทบจะไม่ค่อยเห็นนะครับว่าจะมีแก้วน้ำเป็นลวดลายของภาพยนตร์ออกมาเลยนะครับผมอันนี้คือ PUSS IN BOOST เนี่ยรอบนี้ก็ทำออกมาเช่นกันนะ ก็ค่อนข้างที่จะน่าเก็บนะครับผมเนี่ยลวดลายแก้ว PUSS IN BOOST นะครับอันนี้ เป็นลายตีลาโลโก้นี่ครับ เรามาพูดถึงถังต่อแล้วกันนะครับผมในส่วนของสีและ detail เนี่ยค่อนข้างทำออกมาได้ดีนะครับผมการลงสีเนี่ย สังเกตบริเวณตรงหูไหมครับมันจะมีการไล่เฉดสีนะครับผมเนี่ยจากเข้ม ไป บางเนี่ยบริเวณหูเนี่ยมันจะทำให้เหมือนเป็นขนตรงบริเวณหูถ้าเราสังเกตนะหูแมวเนี่ย ช่วงด้านในหูเนี่ยมันจะอ่อนๆนะในการ์ตูนเนี่ย ในแอนิเมชันเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ครับแล้วก็การทำสีเนี่ยก็ทำได้ตรงกับในแอนิเมชันเลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะ ลงสีได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับงานนี้ ตัวถังป๊อปคอร์นนะครับค่อนข้างที่จะหนักนะครับเพราะว่า บอกไว้ก่อนนะครับว่าพลาสติกนะครับ ที่ ขึ้นรูปนะครับค่อนข้างที่จะหนานะครับผมคือจับเนี่ยรู้เลยครับว่าพลาสติกหนาเนี่ยเคาะให้ดูครับดูครับเสียงนี่คือแบบ ไม่เก่งแก๊งครับเสียงนี่คือปกปกปกเลยนะครับผม เนี่ย บอกเลยครับว่า มันแน่นหนาจริงๆครับสำหรับถังป็อปคอร์นอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะหนักนะครับ นี่ลวดลายแล้วก็บริเวณของ สีผิวลำตัวของแมวนะครับมันจะทำเป็นเหมือนแบบ detail เหมือนมันเป็นขนๆนะมันจะทำแบบปูดๆออกมานะครับเนี่ย มาดูนะครับ มันจะทำแบบเป็นปูดๆออกมาเนี่ยครับ ทำให้ดูเหมือนเป็นขนแมวจริงๆนะครับ นี่ดูด้านหลังจะเห็นชัดครับเนี่ย แต่ก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบเลยคือเนี่ยมันมีรูน็อตอยู่ด้านหลังครับไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมีหน้าที่จะเก็บ ไว้ไม่ก็เอาอะไรมาอุดไว้นะครับมันจะได้สวยงามกว่านี้นะครับเพราะว่า คงจะไม่มีใครมาแกะหรอกครับผม นี่ประมาณนี้ด้านท้ายเนี่ยครับก็ จะตีตาแถวเมเจอร์ซีนีเพล็กนะครับเนี่ยแล้วก็เป็นบริษัท ที่ของภาพยนตร์นะครับผม แอนิเมชันเรื่องนี้นะครับ นี่ คือการลงสี detail ตัวแมวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลงสีมาดีอยู่เช่นอย่างเช่นดวงตาเนี่ยทำแบบมองแมวเนี่ยมีการ ไล่สีเฉดสีตรงบริเวณด้านหน้า นี่โดยรวมแล้วก็จะประมาณนี้ครับสำหรับถังป็อปคอร์น PUSS IN BOOST นะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะน่าเก็บนะครับราคาก็ไม่ได้สูงนะครับผม ยังไงก็ใครสนใจก็ไปเก็บกันได้นะครับช่วงนี้ทางเมเจอร์เนี่ยน่าจะมีแล้วก็ เดี๋ยวไว้ประมาณ น่าจะวันอีก2วันนะครับผมจะรีวิว ตัวที่เป็นมาใหม่นะผม เดี๋ยวมาคอยติดตามชมครับพรุ่งนี้ ว่าจะไปดูอวตารแล้วก็จะไปจัดถังที่มันออกใหม่มาครับผมเดี๋ยวยังไงก็มาติดตามชมกันแล้วกันครับสำหรับถังป็อปคอร์นจะเป็นอะไรนั้นก็มารอติดตามชมครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ